ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับรูปหล่อคนเดิมนะครับผม วันนี้วันที่ 23 นะครับธันวาคมแล้วใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับเตรียมตัวไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือยังครับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับช่วงนี้ราคาต้องบอกว่า อยู่นิ่งแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับแต่ก็ดีใจกับพ่อแม่น้องชาวสวนด้วยนะครับผมมีราคาวันนี้นะครับวันที่ 23 นะครับก็หลายท่านไปขายมาในราคานี้นะครับก็ส่งราคามาให้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมอนทองวันนี้นะครับที่ชุมพรภาคใต้นะครับนาราแล้วก็ รวมๆครับวันนี้มีราคามาฝาก AB 160 นะครับ160 บวกด้วยนะครับผม 1.8 ถึง 5 กิโลกรัม ส่วนเกรด C อยู่ที่ 110 นะครับถึง 115 นะครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ เกรดABC นะครับอยู่ที่ 150 ถึง 155 นะครับ 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็เกรด D เนี่ยหลายท่านถามอยู่ อยู่ที่ 85 ถึง 95 เลยนะครับ 1.1 ถึง 1.7 กิโลกรัมนะครับ 85 ถึง 95 นะครับ รวมๆนะครับหลายเจ้าซื้อในราคานี้วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมจากพี่ๆนะครับที่รักกันส่งมาให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับ พ่อแม่พี่น้องแล้วกันนะครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยนะครับเฮงๆเฮงๆนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปนะครับ สิ่งไหนที่ดีก็ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมปีหน้าเราจะต้อง เจอกันอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายทำตามตลาดสถานที่ต่างๆนะครับที่เขา รับซื้อทุเรียนกันนะครับผมฝากติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นเงาะนะครับลำไยรวมไปถึงมังคุดด้วยนะครับผมติดตามให้นะครับฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจทุกท่านค้าขายร่ำรวยวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ